Get ready for the next battle.
โอ้เรน่า I hate กูเขียนแม่ง Fuck โอเค ปึ๊บ โอเค อีกหนึ่งทีแล้วกันนะ โอเค perfect read perfect read อะ perfect read ไอ้เหี้ยกูทำ Devil Jin ไปถึง rank แดงแล้วกูลองทำอีกตัวหนึ่งไป rank แดงดิ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
One eternity later.
Get ready for the next battle.
โอ้โหแล้วตัวอะไรที่กูเจอคือเรน่า เรน่า come on man เรน่า come on oh no อืม <laughs> พุ่งชน โอ้ย โอ้ย อย่าแหลกหน่อยนะมา
Get ready for the next battle.
โอ้ โอ้มาชลอ มาชลอ
Non c'è spazio per i dilettanti.
朋友是一个。
Round one.
What the fuck
Fight.
ทำไมมันตาดูฟุ้งฟิ้งจังเลย เออ เตะตัดขาหลอกหน่อยเป็นไง ชนะเฉยไอ้สัตว์โคตรฟุก ไอ้เหี้ยโดนยิงธนูไอ้เหี้ย โอ้โห my god โอ้ยมันปัตเตล เอ้ยโดนปัตเตล แดกเข้าไป โอ้มันได้ออเซอร์ <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยเนี่ยว่าชาร์จตีปุ๊บมึงจะได้ไอ้นี่ไปด้วยอะไรวะ ไอ้ท่าอัพเกรดของมันอะไอ้สัส ครั้งแรก อู้ Nah I win. Nah I win. I win bitch. I win.
Get ready for the next battle.
Again เจอไอ้นี่อีกแล้ว โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย เออ ชนะแบบ เรโนฟรอซิโอเต อ้าว my leg. Oh my god. How the fuck did I win that? Jesus. กูกลัวว่าจะเจอคนที่แรงกว่า มึงคิดว่าปะ
Get ready for the next battle.
Johnny Johnny yes.
Get ready for the next battle.
โอ้ Dragunov Dragunov อ๋อ อ๋อ อ๋อกูเกลียดเฮียดี กูชอบตัวละครนะแต่ว่าไอสัตว์ในเกมจริงนั่นคือแบบโอ้ my god อ้าวเมื่อกี้ อ๋อ โอ้ my god มึงคิดว่ามึงจะสู้กูด้วยวาวแล้วนี่ตรีได้ด้วยเหรอ โอเค เอ้า ไอ้เหี้ยกูต้องอย่าลืมว่ากดข้างหลัง โอเค โอ้ my god กูชอบใช้ท่าอะไรไปอีกแล้ว หลบล่าง อ้าวบ๊ายบายเพื่อน โอ้ แปมแล้วเต้นเลย
Get ready for the next battle.
อืม ถ้าเกิดกูเจอหน้าเลน่าอีกนะ
Get ready for the next
Oh my god
Get ready for the next battle.
Jin. Okay. I can deal with that. Come on. Woo! Let's go. อ้าว อ้าวบ๊ายบาย That's better tell me. That's better tell me. กูไม่รู้เป็นไรอ่ะไอ้เหี้ยกูชอบ
Get ready for the next battle.
โอ้โห ลา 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 เช็ดกูไม่เคยเจอลาสในเกมนี้กูไม่เคยเจอแม่งเลยสักครั้ง เคยเจออยู่รอบนึงแต่มันเป็นโงกุลสีน้ำเงินไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย มึงจัดนอนอยู่เฉยๆเหรอ
Get ready for the next battle.
โอเรนาโอเรนา oh my god กูชอบตัวนี้จังเลย กูเลน่า oh my god
Get ready for the next battle.
คาซึยะโอเค เปลี่ยนจากมิชิมะอีกตัวหนึ่งกลายเป็นอีกตัวหนึ่ง แบบ โอเค ได้เวลาเดาดูแล้วว่ามันจะลงกลางหรือว่าลงล่าง โอเค
You win.
หลักสัตว์ <laughs> หลักสัตว์มาเลย ไอ้เหี้ย แหลกขนาดนี้ ไปซื้อเน็ตใหม่นะจ๊ะพี่ชายจ๋า อย่านะไอ้เหี้ย แม่ง combo จะกดโดนแล้วแต่แม่งไม่โดนนี่ First time in my life
One eternity later.
Get ready for the next
For what is a man? What has he got?
เฮ้ยกูเจอเหี้ยนี่มาแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย
Get ready for the next battle.
What the fuck ทำไมมันเวลาเจอตาอะไรมันต้องเจอไอ้เหี้ย ผมส้นตีนนี่อย่างนั้น อ่า <laughs> อ่า โอ้ โอ้ย
Nigga, my brother taught me how to chase the bag. Get right in the field.